สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านมีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยมีเมนูลูกตาลนมสดมะพร้าวอ่อนผสมขนุนสุกมานำเสนอ เป็นขนมอีกเมนูหนึ่งที่มีความอร่อยและช่วยดับกระหายได้ดี ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ ก่อนอื่นมีอ้อยจะเอาเปลือกของลูกตาลออกก่อน ลูกตาลที่มีอ้อยใช้เป็นลูกตาลแช่แข็งนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดซื้อลูกตาลสดๆมาก็สามารถใช้มีดปอกเปลือกลูกตาลได้เลยค่ะ และวันนี้มีอ้อยมีวิธีการและเทคนิคในการปอกเปลือกลูกตาลแช่แข็งแบบง่ายๆโดยไม่ต้องใช้มีดนะคะ เผื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะคะมีอ้อยจะเปิดน้ำล้างลูกตาลเพื่อให้ความเย็นของลูกตาลได้คลายตัวลงและแยกออกจากกันนะคะ หรือท่านผู้ชมสามารถเปิดน้ำและแช่น้ำทิ้งไว้ได้เลยค่ะ หลังจากที่มีอ้อยทำการแยกตัวของลูกตาลออกมาแต่ละลูกแล้วนะคะ มีอ้อยจะเปิดน้ำนะคะ ให้ท่วมลูกตาลและแช่ลูกตาลไว้ในน้ำนะคะ ประมาณ 15-20 นาที หลังจาก 15-20 นาทีมีอ้อยจะปล่อยน้ำทิ้งนะคะ และทำการปอกเปลือกลูกตาลโดยการใช้มือนะคะ ช่วยในลักษณะตามภาพในวิดีโอเลยค่ะ การปอกเปลือกด้วยวิธีนี้จะทำให้ไม่เสียเนื้อของลูกตาล ง่ายและช่วยประหยัดเวลาด้วยค่ะ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมไม่ชอบลูกตาลแช่แข็งก็สามารถใช้ลูกตาลสดนะคะ ลูกตาลสดจะมีความหวานและจะมีความอร่อยมากกว่าลูกตาลแช่แข็งนะคะมีอ้อยซื้อลูกตาลมานะคะ จะมีทั้งอ่อนและก็แก่นะคะ ผสมกัน ถ้าเป็นไปได้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถเลือกได้ ให้ท่านผู้ชมเลือกเฉพาะลูกตาลที่มีความอ่อนนะคะ เพราะลูกตาลอ่อนเวลาทำเมนูนี้นะคะ จะมีความนุ่มของเนื้อและจะมีความอร่อยมากกว่าเนื้อตาลแก่นะคะ เพราะเนื้อตาลแก่เขาจะแข็งค่ะ มีอ้อยจะทำการปอกเปลือกลูกตาลแบบนี้นะคะ จนหมดครบ 1 กิโลกรัม หลังจากนั้นมีอ้อยจะนำลูกตาลไปหั่นเป็นชิ้นนะคะ ให้พอดีคำ หรือท่านผู้ชมจะหั่นให้ได้ขนาดที่ท่านผู้ชมต้องการเลยค่ะ มีอ้อยจะหั่นแบบนี้จนหมดเลยนะคะ และพักทิ้งไว้ ต่อไปมีอ้อยจะไปหั่นขนุนสุกนะคะ มีอ้อยจะหั่นขนุนสุกนะคะ เป็นเส้นๆตามภาพในวิดีโอเลยค่ะ เมื่อหั่นขนุนสุกเป็นเส้นจนหมดแล้วนะคะ จะได้ขนุนสุกประมาณ1ถ้วยและพักทิ้งไว้ ไปดูกันนะคะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง มีน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ 1 ลิตร นมสดรสจืด 1 ลิตร เนื้อลูกตาลที่หั่นนะคะ 1 กิโลกรัม เนื้อมะพร้าวน้ำหอมหรือเนื้อมะพร้าวอ่อนประมาณ 1 ถ้วย น้ำตาลปี๊บ 120 กรัม ขนุนสุกหั่นเส้น 1 ถ้วย ใบเตย 3 ใบขมวดเป็นปม เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชา และนมข้นหวาน 150 กรัม ส่วนผสมทั้งหมดสามารถดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปมีอ้อยจะไปลงมือทำลูกตาลนมสดมะพร้าวอ่อนผสมกับขนุนสุกนะคะ โดยการตั้งหม้อหรือกระทะโดยใช้ไฟกลาง เติมน้ำมะพร้าวน้ำหอม 1 ลิตร ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ 120 กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าน้ำตาลปี๊บละลายดี เมื่อน้ำตาลปี๊บละลายดีแล้ว ใส่ใบเตย 3 ใบขมวดเป็นปม ตามด้วยนมข้นหวาน 150 กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากัน เติมเกลือป่นเศษ1/4ช้อนชา ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากัน เติมลูกตาลนะคะ 1 กิโลกรัม เติมเนื้อมะพร้าวน้ำหอมหรือเนื้อมะพร้าวอ่อน 1 ถ้วย วันนี้มีอ้อยซื้อมะพร้าวน้ำหอมมา 2 ลูกนะคะ เนื้อเขาไม่ค่อยมีค่ะ มีอ้อยขูดเนื้อได้ประมาณไม่ถึง 1 ถ้วยดีนะคะ และตามด้วยเนื้อขนุนสุกที่หั่นนะคะ 1 ถ้วย คนส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าส่วนผสมมีความร้อนและเดือด เมื่อส่วนผสมเดือดแล้วนะคะ มีอ้อยจะเติมนมสดรสจืด 1 ลิตรลงไป คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนกว่าส่วนผสมเขามีความร้อน ไม่ต้องคนถึงขนาดส่วนผสมเดือดนะคะ เพราะว่าถ้าให้ส่วนผสมเดือดจะทำให้นมแตกมันได้นะคะ เมื่อคนส่วนผสมจนมีความร้อนจนไอขึ้นตามภาพในวิดีโอแล้วนะคะ เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ มีอ้อยจะปิดไฟนะคะ หลังจากนั้นมีอ้อยจะตักใบเตยออกทิ้งนะคะ เมื่อมีอ้อยตักใบเตยออกทิ้งหมดแล้วนะคะ มีอ้อยจะตักส่วนผสมนะคะ ใส่ถ้วยและขวดโหลแก้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถตักใส่ภาชนะที่ท่านผู้ชมจัดเตรียมไว้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถทานได้เลยค่ะ จะใส่น้ำแข็งทานหรือจะทานแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ ถ้าใส่น้ำแข็งทานจะรู้สึกดับกระหายและรู้สึกสดชื่น เหมาะกับอากาศร้อนๆนะคะ มีอ้อยต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอมีอ้อยตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใดมีอ้อยต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ